สวัสดีครับ เจอกับผมกับพล ลากรนะครับ วันนี้ ผมจะไปค้นขี้งัว เพื่อจะเก็บไว้ขายให้ครูครูเขาขอซื้อ ผมก็ว่าจะกรอกขี้งัวแต่เก็บ ที่เหลือในคอกก่อน นะครับไปดูกับผมกันเร็ว ไปครับไป ไปครับเดี๋ยว ผมมาถึงที่คอกงัวแล้วครับ งัวผมไม่เยอะหรอกครับดูสิครับ นี่ครับขี้งัว ขี้งัวบ้านผมนะครับขายไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งกองครับขายไปหมดแล้วหนึ่งกองแล้ว แล้วก็เพิ่มมาใหม่อีกหนึ่งกอง ใครขอก็ให้นะครับขี้งัวบ้านเรา ไม่ห่วงครับ มีแต่คนอยากได้ครับขี้งัว แล้วขี้งัวบ้านผมนี่มีคนติดต่อซื้อแล้วหนึ่งเจ้าแล้วครับ ใครอยากได้สนใจก็มาเลยนะครับ สนใจก็มานะครับนี่ครับดูคอกงัว สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง หก สาม สอง เก้า สอง ตามที่เบอร์นี้เลยนะครับสนใจขี้งัว อยากรู้อยากชมอยากดูงัว เราเลี้ยงงัวบราห์มันเหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่ ที่แล้วที่ผมออกไปบอกว่ามีงัวบราห์มันแม่ลูกสองตัวนะครับเป็นบราห์มันทั้งนั้นเลยครับตอนนี้มีอยู่สองตัวมีอยู่สามตัวเท่าเดิมนะครับยัง เรามีคนมาติดต่อ ถามราคางัวเราจะขายหนึ่งตัวแล้วครับเราจะขายหนึ่งตัว เพศเมียนะครับ งัวสาวเขาเป็นงัวสาวเหรอ ลองไว้เท่าไหร่ยังไม่รู้ครับ ยัง ใครลองไว้สี่หมื่น ลองไว้สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ สี่หมื่นห้าครับ สวย ขี้เล่นครับไอตัวนี้ ไม่ได้ครับ เจ้าของโยอยากกินปีเลยครับถ้าเกิดเป็นเด็กอยากเข้าใกล้ครับงัวตัวนี้ไม่ใช่เจ้าของมันอยาครับ เพราะว่ามัน ดุร้าย นะครับ ผม ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย